Hi Kids สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นอนุบาล 3 ทุกๆคน วันนี้มาพบกับครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆคะเด็กๆต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ พยายามอย่าให้ตนเองป่วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย ดื่มนม ดื่มน้ำ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย รวมถึงต้องทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เราจะมีสอนสดเรียนสดกับคุณครูเลยในทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10:30 ถึง 11 โมงตรงนะคะ แล้วก็มีสอนผ่านช่อง YouTube นะคะ วันละ 3 วิชานะคะ คุณครูทั้ง 3 คนก็จะมาสอนบทเรียนให้กับเด็กๆในทุกๆวันนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ เช่นเดิมเช่นเคยเลย เรามาเล่นเกมกันก่อนที่จะเริ่มเรียน แต่คุณครูจอยมีกติกาเหมือนเดิมก็คือ ถ้าเราเล่นเกมแล้วเด็กๆก็ต้องทำไมคะ ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ แล้วคุณครูจอยสัญญาค่ะว่าจะมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นฝึกลับสมองกันทุกๆวันเลย คุณครูรู้นะคะว่าเด็กๆชอบเล่นเกมเหมือนคุณครูตอนเด็กๆคุณครูก็ชอบเล่นเกม ถ้าเราได้เล่นเกมเราก็จะได้ฝึกพัฒนาสมองของเราฝึกการคิดฝึกทักษะการคิดการดูการมองการพูดใช่ไหมคะ ฝึกการสังเกตการเปรียบเทียบ การจำแนกการวิเคราะห์ต่างๆนะคะ ผ่านโดยการใช้เกม มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้ครูจอยมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่นกันเอ่ย เกมหาเงานั่นเอง หาเงาเจอไหม เป็นรูปภาพของยานพาหนะค่ะ จะมียานพาหนะแถวบน แถวบนอยู่ตรงนี้นะ และแถวล่าง ด้านบนจะเป็นรูปภาพเต็มเลย และด้านล่างจะเป็นรูปเงา เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ทั้ง 6 ยานพาหนะ เด็กๆจะหาเจอไหมนะ ข้อที่ 1 เป็นเงาของเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อยู่ที่ไหนคะ A B C หรือ D หรือ E หรือ F ลูก รูปไหนคะ รูป D นั่นเอง เฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนี้เป็นเงาของเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะ รูปที่ 2 เป็น car รถยนต์เขาโยงมาแล้วเป็นรูป A รูปที่ 3 เครื่องบิน เครื่องบินภาษาอังกฤษก็คือ airplane airplane อยู่ไหนนะช่วยคุณครูจอยหาหน่อยค่ะ บางคนเจอแล้วอยู่ E ใช่ไหมคะ นี่คือเงาของ airplane เครื่องบิน รูปที่ 4 นี่รูปอะไรลูก ใครรู้บ้าง เรือดำน้ำ โอ้โห ทำไมเด็กๆเก่งจังเลย เรือดำน้ำใช่ไหมคะ เรือดำน้ำอยู่รูป F นั่นเองและรูปที่ 5 boat boat แปลว่า เรือ รูป C และรูปสุดท้ายรูปอะไรลูก รถไฟใช่ไหมคะ เทรนรถไฟรูป B นั่นเอง เด็กๆคนไหนตอบถูกทุกข้อเลย ยกมือหน่อยเร็ว เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนการแต่งประโยคแบบง่ายๆ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าเราจะแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษแบบง่ายๆกันอย่างไร อย่างเช่นถ้าเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า พ่อเสียใจ แยมอยู่บนเศษผ้า เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ เป็นการนำคำศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วมาแต่งให้เป็นประโยคนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนไปพร้อมกันเลยค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ช่วยคุณครูจอยตอบหน่อยค่ะ รูปแกะ แกะกำลังมีอารมณ์ยังไงคะเนี่ย แกะกำลังโกรธอยู่ แกะมันโกรธ เราจะแต่งเป็นประโยคว่า The lamb is mad อีกครั้งนะคะ The lamb is mad lamb แปลว่า แกะตัวผู้ mad แปลว่า โกรธ แกะมันโกรธก็คือ The lamb is mad ต่อเลยค่ะ รูปคุณพ่อใช่ไหมคะ พ่อเสียใจ เราจะแต่งเป็นประโยคว่า Dad is sad. Dad is sad. แปลว่าพ่อเสียใจ และต่อมาค่ะนี่รูปอะไรคะลูก รูปแฮมใช่ไหมคะ เด็กๆเคยรับประทานไหมคะ แฮมนะคะมาดูกันค่ะ แฮมมันไม่ดี เด็กๆคนนี้กินแฮมแล้วมันเสียมันไม่ดีแล้วนะคะ จะแต่งเป็นประโยคว่า The ham is bad. The ham is bad. แฮมมันไม่ดี ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือโฟนิกนะคะ ลูกเล่มสีเขียวนี้นะคะ และเปิดไปที่หน้า 21 นะคะ เด็กๆจะเจอประโยคและเจอรูปภาพนะคะ ที่คุณครูจอยสอนวันนี้ก็คือจะให้เราทำงานหน้านี้นะคะ ข้อแรกเลย The tag is on the back.
Tag อยู่บนกระเป๋าก็คือป้ายอยู่บนกระเป๋าเขาก็โยงเส้นให้เราแล้วเด็กๆเห็นไหมคะ แล้วเราก็เขียนตามรอยปะนะคะ ข้อ 2 เหมือนกัน ข้อ 2 มีตัว R มาให้เด็กๆก็ต่อด้วยตัว A ตัว M นะคะ อันนี้มีตัว M มาให้เด็กๆก็ต่อด้วยตัว A และตัว D The lamb is mad แปลว่าทำไมลูก Lamb แปลว่าแกะตัวผู้ mad แปลว่าโกรธ The lamb is mad ก็คือแกะมันโกรธโยงเส้นมาที่รูปนี้ ต่อมาข้อที่ 3 Dad is sad เขียนตามรอยปะแล้วก็เขียนตัว A ตัว D นะคะ พ่อเสียใจรูปไหนคะ รูปนี้นะคะเด็กๆก็โยงเส้นมาเลย ข้อที่ 4 The ham is bad แฮมมันไม่ดีอยู่รูปไหน แล้วก็ข้อสุดท้าย The jam is on the rack แยมอยู่บนเศษผ้ารูปนี้นะคะเด็กๆโยงเส้นให้ครบทุกรูปนะคะ แล้วก็เขียนคำให้ครบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย